สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะเนโฮเนโฮฮังกองไผ่เอาเนโฮ ค่ะมื้อนี้ยายสิพามากินซุปหน่อไม้พี่น้องเลย พอดีไปอัน อันร้านไทยมาได้หน่อไม้มาค่ะพี่น้องหน่อไม้กระป๋องพี่น้องเอ้ย มาจ้ามาจ้ามากินซุปหน่อไม้นำกันมื้อนี้ มื้อนี้ยายมันเด้มื้อนี้ ยายนึ่งข้าว นึ่งข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้อ่ะ ว่าจะไปซื้อว่านใจล่ะ มันหลายพี่น้องเลยมาแซ่คนเดียว ได้ไปทำงานสายเหรอพี่น้องมื้อนี้ มามากินนำกัน อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ย ผักมีหลายอย่างเด้มื้อนี้ไปร้านไทยมา มีบักแข้งบ่ มีบักแข้งกับพี่น้องมีบักเขือ เขือสีม่วงมีบักชีลาว มีหอมเปรย์พี่น้องเอ้ยนี่หอมเปรย์ หอมเปรย์ก็ซื้อจากร้านไทยล่ะมา แล้วก็สตอพี่น้องเอ้ย พริกหยวกแต่มื้อนั้นล่ะบ่ทันเบิดอยู่พริกหยวก มามาพี่น้องกินนำกัน กินซะก่อนค่อยมีแฮงสู้งานเนาะพี่น้อง จั่งใดค่อยว่ากัน มามา ยายซิมเบิ่งแล้วว่าหั่นแซ่บอร่อยอยู่ อืม ก็เผ็ดดีแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่ว มันมีไข่ อืม มีไข่นกกระทาพร้อมพี่น้อง อืม อร่อยคือเก่า <laughs> มาเด้อมาเด้อ แม่งข้าวเหนียวคือติดมือแท้พี่น้องเอ้ย มามา อืม อืม แซ่บคือเก่า อืม มาแกงก็ส่งมาจากบ้านเฮาเหมือนกันพี่น้อง กินดิบก็บ่เป็นหยังดอกติ <laughs> กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วเนาะ อืม หน่อไม้เพิ่นอัดกระป๋องมาบ้านเฮาเพิ่นใส่น้ำยานางพร้อม อืม ยายก็เอามาต้ม หอมๆเอาข้าวคั่วใส่ บักนาวใส่ อืม อืมอร่อย อืม ฟางแล้วหน่อย มามา คนข้างห้องพี่น้องปิดประตู อืม เอาหนึ่งตะกับมันก็เข้า อืม เขาไม่มีหมองตั้งพี่น้องเลย อืมนี่เผ็ดอ่ะ อืม เป็นไง ผักชีลาว ต้นมันไง อยู่นี่ก็สองสามต้นสิบเหรียญนึงเด้อพี่น้องสี่ห้าสิบบาทเฮาหมดเด้ อืม อืม อร่อย อืมเผ็ดแต่น้อยแบบ อืม ได้องุ่นใหญ่มากพี่น้องเลย อืม แปดสิบเหรียญ อ่าคือเผ็ดแต่ เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดละเนาะแซ่บ จำน้ำจังหน่อย มันเผ็ดหยวก อืม อืม ไปใส่นอน เผ็ดพี่น้องเลย อืมต้นหอมกับนี่เด้อพี่น้อง ดีอยู่เหรอ นะ ต้นหอมก็ดีอยู่เนี่ย อ้าเผ็ดอ่ะ อืม กรอบอร่อย ดูสะระแหน่เอามาส่วนไว้นี่ ครับ โอ้เผ็ดอ่ะ มันตาบ่ขึ้นแล้ว อืม อืม เผ็ดแต่พี่น้อง ใส่พริกหลาย โอ้เผ็ด อืม อืม อร่อย ดูพี่น้อง ข้าวเหนียว ติดมือดีครับพี่น้องเลย ป้อเผ็ด โอ้ อืม อืม ข้าวเหนียวติดมือเลยพี่น้อง อืม จ้ะ อร่อย โอ้ลืมหอดไข่พี่น้องเลย เผ็ดหลาย อืม ไข่มาจาก อืม อืมพวกอืม อืม อืม เผ็ดเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย พริกป่นย้ายออกมาจากบ้านเสร็จแล้ว ลูกสาวฝากมาให้ เผ็ด อืม เผ็ด กินมาเบิดกับห่อไปกินที่ทำงานพุ่นละพี่น้องเอ้ย เอาพี่มากลับยังดีกลับอะไรพี่น้องเปิด อืม ผักชี มา อืม อืมเผ็ดแล้วพี่น้อง ไข่มาอันนี้จักหน่อย เผ็ดหลาย น้ำตาไหลแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ อืม อืม เผ็ดพี่น้อง กินมาเบิดดอกมัน อืม เอาอีกจะคำเนาะพี่น้องเนาะ กินของหวานละบัด ผลไม้ เอาอีกจะคำ โอ้ อืม อืมหอมได้ หลับตาเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ด กินมาเบิด พอไปจนที่ทำงานเนาะพี่น้อง บอกว่ากันโลภมาก เฮ็ดจังไดก็ยันบ่อิ่ม อร่อยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยแซ่บ มาพี่น้องมานี่ กินองุ่นหน่วยใหญ่ แปดสิบเหรียญคุ้มค่าอยู่เด้อพี่น้อง กินบ่เบิดดอกซื้อซื่อๆนั่นละ พวงหน่อยที่สุดแล้วพี่น้องนี่ อืม หวานฉ่ำพี่น้องเลย นะ อืม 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 บ่เบิดดอกพี่น้อง ไว้กินแมลง สั่นก็ไปบริษัทพี่น้องเลย อืม หวาน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วไปทำงานได้มั้ย มื้อนี้ไปทำงานสาย กับติดมือพี่น้อง ค่ะยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะที่เบิ่งยาย ถ้าชอบคลิปละคลิปยายกับโปรดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องยายที่มีกำลังใจเลาะฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งนะคะหาแนวกินแซ่บๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยเป็นหลายงวดนี่ ค่ะจังไดคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ